ไทยที่อยู่ต่างประเทศและคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยที่มีอาการปวดคอบ่าไหล่สะบักจมไหล่ติด ปวดหัวไมเกรนปวดหลังล้าวลงขาปวดสะโพก ปวดหัวเข่า และเส้นเอ็นอักเสบที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์หัวน้ำมันไพลแดงเข้มข้นสูตรทา ที่ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดและเห็นผลทันทีนะคะหลังการใช้หรือว่าอาการดีขึ้นภายในสามวันนะคะตัวนี้คุณได้ไปแล้วใช้เพียวๆก่อนนะคะเมื่อ ทุกคนที่มีอาการเนี่ยนะคะโค้ชคิมจะบอกคนเราเวลามีอาการเนี่ยนะคะ โค้ชคิมให้ข้อสังเกตถ้าคุณมีอาการปวดคอบ่าไหล่สะบักจมไหล่ติดนะคะ แล้วบางครั้งมันมีอาการตึงทั้งซีกนะคะเพราะว่าจุดต่างๆเนี่ยนะคะมันมีความสัมพันธ์กันนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อเท้าข้อเข่าสะโพก หัวไหล่นะคะสะบักหลังมันมีความสัมพันธ์กันทั้งหมดนะคะตัวนี้เป็น หัวน้ำมันไพลแดงสูตรสปานะคะไม่แสบร้อนผิวนะคะ เป็นสูตรสปานุ่มนวลต่อผิวและเป็นออร์แกนิกนะคะแนะนำวิธีการใช้ให้ใช้แล้วอาการดีขึ้นเลยโค้ชคิมแนะนำว่าให้คุณใช้ ทาที่อาการดีขึ้นครั้งแรกที่ใช้เลยหรือและดีขึ้นต่อเนื่องภายในสามวันนะคะ เมื่อได้น้ำมันไปแล้วใช้ทาคือว่าหลังจากคุณอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเช็ดตัวให้แห้งนะคะเน้นว่าจะต้องเช็ดตัวให้แห้งก่อนลงน้ำมันนะคะเพราะว่าถ้าคุณเช็ดตัวไม่แห้งเนี่ยน้ำมันมันจะอยู่ในน้ำนะคะน้ำที่ยังอยู่ในผิวอะพอคุณใส่เสื้อผ้าเนี่ย ตัวน้ำเนี่ยน้ำมันเนี่ยมันจะ ซึมเข้าสู่ผ้ามันจะไม่ซึมเข้าสู่ผิวนะคะก็ไม่ได้รับการรักษาเพราะฉะนั้นอาบน้ำเช็ดตัวให้แห้งนะคะถ้าอยู่ต่างประเทศอาบน้ำอุ่นยิ่งดีเลยเช็ดตัวให้แห้งผิวอุ่นๆเนี่ยนะคะแล้วก็ลงน้ำมันนะคะนะคะก็เริ่มตั้งแต่นะคะ ในส่วนของเท้าเลยนะคะตั้งแต่นิ้วเท้าไล่ขึ้นมานะคะขาด้านหน้าทั้งเส้นนะคะแล้วก็ขาด้านหลังทั้งเส้นนะคะพอไล่เสร็จแล้วก็มานิ้วมือนะคะนิ้วมือทั้งเส้นเลยนะคะแขนด้านหน้าทั้งเส้นแขนด้านหลังทั้งเส้นแล้ว เอื้อมไปที่สะบักนะคะสะบักคอบ่าไหล่นะคะถ้าใครมีอาการปวดหัวไมเกรนด้วยเนี่ยนะคะให้ ทาในช่วงของ กล้ามเนื้อหน้าอกนิดนึงนะคะเพื่อเพื่อที่จะคลายเส้นเส้นคอนะคะที่มันเป็นสาเหตุของอาการปวดหัวไมเกรนนะคะ ครั้งแรกที่คุณได้ผลิตภัณฑ์ไปแล้วแล้วใช้ทาเพียวๆนะคะ ก็เปิดฝานะคะแล้วก็ใช้นะคะ ทาเพียวๆนะคะแล้วก็ไล่ไปนะคะคอบ่าไหล่นะคะไล่ที่ขาขึ้นไปนะคะ ทาตอนเช้านะคะหลังอาบน้ำแล้วก็ ตอนตอนเย็นเลยนะคะสำหรับคนที่มีอาการนะคะใช้เพียวๆสักพักหนึ่งนะคะพออาการคุณดีขึ้นแล้ว คุณมีความรู้สึกว่าอาการต่างๆมันมันดีขึ้นเรื่อยๆก็ให้มาผสมนะคะแต่ว่าถ้าใครจะใช้เพียวๆได้ก็ใช้เพียวๆไปนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากประหยัดนิดนึงก็ให้ผสมนะคะในการผสมเนี่ย ก็อย่างที่เขาคิดว่า หัวน้ำมันไพลแดงนะคะที่หนึ่งขวดนะคะ เทไปเลยนะคะหาขวดเชคนะคะหาขวดเชคในการผสม หัวน้ำมันไพลแดงหนึ่งขวดนะคะ ผสมกับ น้ำมัน baby oil นะคะ baby oil จะเป็น Johnson baby oil นะคะหรือว่า baby oil ตามห้างสรรพสินค้าแบรนด์ของห้างเลยมันจะราคาประหยัดหน่อยนะคะแต่ว่าถ้าคนที่ชอบอัลมอนด์นะคะ almond oil หรือว่า coconut oil นะคะหรือว่ามี body oil อะไรก็ได้ที่คุณใช้บำรุงผิวของคุณเนี่ยนะคะเอามาผสมนะคะที่ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตร หรือครึ่งลิตรนะคะ หรือว่าคุณจะผสมน้อยกว่าก็ได้นะคะ ผสมลงไปแล้วก็ปิดฝานะคะ ขวด shake อะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ shake shake ผสมให้เข้ากันนะคะ พอผสมเข้ากันเสร็จแล้วเนี่ย เทกลับไปที่ ขวดน้ำมัน oil นะคะ เทกลับไปนะคะ แล้วก็เอาไปใช้ในห้องน้ำนะคะก็คือเอาไปไว้ในห้องน้ำแหละเพราะว่าเราอาบน้ำเสร็จแล้วเราเช็ดตัวให้แห้งแล้วเราก็ลงน้ำมันทุกวันเช้าเย็นได้เลยนะคะหรือว่า ในส่วนตัวของโค้ชคิมเนี่ยโค้ชคิมชอบขวดสเปรย์มากกว่านะคะว่าขวดสเปรย์เนี่ยนะคะ มันจะใช้ง่ายนะคะก็คือสเปรย์สเปรย์เลยนะคะสเปรย์แล้วก็ทานะคะหลังอาบน้ำเช็ดตัวแห้งเราก็สเปรย์นะคะในส่วนตัวของโค้ชคิมโค้ชคิมใช้ขวดสเปรย์ เช้าเย็นนะคะนะคะทาต่อเนื่องอาการดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัดในสามวันนะคะแล้วใช้ต่อเนื่องไปเลยเป็นใช้ใช้แบบนี้นะแล้วก็ส่วนคนที่อาการหนักๆเลยนะคะที่ซื้อในส่วนของวิตามินนะคะไปทานร่วมด้วยนะคะ คนที่มีอาการหนักๆเนี่ยนะคะทานวิตามินนะตามคำแนะนำของแอดมินเนี่ยสามวันเนี่ยนะคะตัวคุณเบาละอาการคุณจะเริ่มดีขึ้นช่วยกันนะคะฝากไว้ตรงนี้คนที่ยังไม่ได้สั่งซื้อรีบสั่งซื้อไปใช้ลูกค้านะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะที่ เวลาแอดมินสอบถามว่าอาการคุณเป็นยังไงจะมีอาการหัวเข่านะคะหัวเข่ายึดนะคะหัวเข่ายึดงอไม่ได้ค่อนข้างเยอะทำไมหัวเข่ายึดงอไม่ได้นะคะมันเกิดจากกล้ามเนื้อขาคุณเก่งแข็งเก่งทั้งตัวแล้วมันทำให้เส้นเอ็นนะคะเส้นเอ็นมันแข็งแล้วมัน ทำให้ กระดูกไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เวลาคุณเดินเนี่ยนะคะคุณจะเดินไม่ได้ใช้ ข้อเท้าแล้วไม่ได้ใช้หัวเข่าแล้วคุณจะไปใช้สะโพกมากๆนะคะแล้วมันทำให้เส้นเอ็นหัวเข่ายึดนะคะ ถ้ามันยึดไปนานๆถ้ามันถึงจุดที่มันอักเสบเมื่อไหร่นะคะหรือเกิดอุบัติเหตุคุณล้มคุณลื่นเมื่อไหร่นะคะเส้นเอ็นฉีกขาดอันนั้นเนี่ยผ่าตัดแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีอาการที่แบบ ข้อเข่าไม่สามารถยืดตรงได้แล้วเนี่ยให้รีบเอาน้ำมันตัวนี้ไปใช้นะคะเพราะว่าหลักๆเลยเนี่ยมันเน้นรักษาอาการกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังนะคะและ เน้นในส่วนของ เส้นเอ็นนะคะคลายเส้นเอ็นนะคะเมื่อเส้นเอ็นคุณคลายเนี่ยนะคะข้อต่อกระดูกต่างๆคุณจะได้รับการเคลื่อนไหวได้มากขึ้นมันจะทำให้คุณสามารถเคลื่อน ได้นะคะพอพอคุณใช้นานๆเนี่ยพอเส้นเอ็นมัน มันคลายเนี่ยนะคะ ข้อเข่าเนี่ยของคุณเนี่ยมันจะเริ่มได้รับการ movement นะคะมันก็จะการอาการยึดติดเนี่ยมันจะน้อยลงละพอคุณเริ่มรู้สึกว่ามันเบาละให้ออกกำลังกายร่วมด้วยนะคะอาจจะยืดเหยียดนิดนึงอาการคุณจะดีขึ้นคุณจะไม่ต้องไปผ่าตัดแล้วนะคะฝากไว้ตรงนี้หรือว่าใครเป็นสะบักจมไหลติดเยอะๆเนี่ยนะคะใช้ทุกวันอาการคุณดีขึ้นแน่นอนหรือว่าถ้าใครที่มีอาชีพหมอนวดนะคะ และอาชีพ เชฟนะคะพนักงาน ทำกับข้าวในครัวนะคะที่ที่ใช้ไหล่ใช้สะบักเยอะๆหรือว่าพนักงานทำความสะอาดนะคะที่คุณต้องใช้ ใช้ข้อมือนะคะใช้ไหล่เยอะๆแนะนำให้ใช้เช้าเย็นไปทุกวันนะคะมันจะทำให้สุขภาพร่างกายของคุณเนี่ยสามารถไปทำงานอย่างมีความสุขได้ทุกวันกลับมา เ เวลานอนเนี่ยได้พักผ่อนเนี่ยมีความสุขทุกวันนะคะเพราะว่าเมื่อร่างกายมันได้รับการ ผ่อนคลายแล้วเมื่อเส้นเอ็นมันได้รับการรักษาแล้วนะคะจุดข้อต่อกระดูกต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มเคลื่อนไหวได้ดีนะคะแล้วมันจะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขนะคะฝากไว้ตรงนี้
ตอนแรกก็จะให้ไปหาหมอคิดว่าจะผ่าตัด
ไม่ค่ะไม่ไม่ต้องเลยค่ะ มีอาการมานะคะ
ใช่
แจ้งแจ้งอาการนิดนึงว่าเป็นอะไรมา
คือ นิ้วโป้งแบบมีปัญหายกของไม่ได้แล้วเจ็บข้อเอ็น
พี่แปมก่อน พี่แปมลงม้วนดูเบาลงนะ อ่ะแครกนี่ดีมากแสดงว่าเส้นเอ็นคลายนะคะ
แค่เอ็นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะให้น้ำมันนวด พี่แปมไปใช้ทาที่บ้านต่อนะคะใช้สม่ำเสมอนะแล้วอาการ จะดีขึ้นทุกวันนะคะแต่วันนี้เนี่ยใช้เพียวๆทุกอย่างโอเคละนะคะ โอเคส่วนอันนี้พี่แปมเป็นหนัก อันนี้ก็คือ พี่แปมค่อนข้างเป็นกังวลเพราะว่ากลัวจะต้องไปผ่าตัดนะคะ ก่อนลงน้ำมันเนี่ย ตรงนี้จะแข็งเกร็งมาก ตอนนี้ไปดีขึ้นละ นะคะไอ้จุดจุดที่ว่าแข็งเนี่ย
ใช่
นิ่มแล้วนิ่มแล้วนะคะพี่แปม แล้วก็ตรงนี้นะคะพี่แปมที่พี่แปมปวดสองข้าง
สองข้าง
อ่ะนิ่มแล้วนะคะพี่แปม
ค่ะ
อืมตรงนี้นิ่มแล้ว นะคะเดี๋ยวเราไปทาเพิ่มโอเค เอ่อขอพี่แปม ขอความรู้สึกนะตอนนี้ครั้งหนึ่งฝากไปบอกทีมงานนักวิจัยค่ะ
ก็ ก็คือตอนนี้เบาตัว เบาตัวแล้วก็คลายกล้าม
สวัสดีค่ะโค้ชได้รับแล้วนะคะ
ไทยงานวิจัยต่อยอดสมุนไพรไทย เป็นเพจที่ส่งผลิตภัณฑ์จริง ถึงมือลูกค้าจริง ไม่ว่าจะเป็นโซนยุโรปออสเตรเลียอเมริกานิวซีแลนด์ ผลิตภัณฑ์เป็นที่นิยมสำหรับคนไทยและชาวต่างชาติ ในโซนยุโรป ออสเตรเลีย อเมริกา ลูกค้าต่างชาติให้การยอมรับว่า ผลิตภัณฑ์ใช้ดีจริง เห็นผลจริงและปลอดสารเคมี พัสดุส่งตรงถึงมือลูกค้า รับสินค้าหน้าบ้าน ผลิตภัณฑ์ได้รับการนิยมสั่งซื้อต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไพลแดงสูตรทา ผู้ใช้ที่นำไปทารักษาทุกอาการ หรือน้ำมันไพลแดงสูตรนวดที่หมอนวดสั่งซื้อไปเพิ่มยอด booking รักษาลูกค้าต่างชาติ บริษัทจัดส่งตรงถึงมือลูกค้าคนไทยในต่างประเทศมากกว่า สาม ปี สามารถติดตามได้ทุกช่องทาง YouTube Instagram TikTok เชื่อลูกค้าสามารถติดตามโค้ชคิมได้ทุกช่องทาง เชื่อถือได้และได้รับสินค้า เหตุผลที่ผลิตภัณฑ์ได้รับการยอมรับและสั่งซื้อต่อเนื่อง เพราะอัดแน่นด้วยสมุนไพรกว่า เก้า ชนิด เน้นรักษาถึงระบบเส้นเอ็น กล้ามเนื้อและกระดูก เน้นรักษาได้ผลจริงและลูกค้าอาการดีขึ้นจริงในเวลาที่รวดเร็ว